ครับ ไล่ไปตามได้นะ
มาจากไหนครับมาจากไหน
มาจากเชียงใหม่ครับผม
โอ้ลำใหญ่เลยครับ
ร้านเสือละ
ฮะเตือนแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหน้ำบินจะลงแล้ว
ลงก่อน ได้จะแล้ว
น้ำบินจะลงแล้ว
อยากเอาลงคนเดียวเอาขึ้นคนเดียว
มันต้องเดินเบาอย่างนี้นะพี่เนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาร้านไทย
เขาต้องบินไปใกล้ๆสนามเจ็ตดังฟ้าเพียงดินป่ะนะ
ไอ้ไอ้มันน้ำเหลียวพี่มันไปถึง
โอ้แน่นอนกะ
ติด จี พี เอส เลยน่ะ
โอ้ก็เดี๋ยวเขาต้องเอาไปเอาไปเสนอเสนอพวกกะ ว่าน่ะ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 ปะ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 เจ็ดปะ
ไปบีพูดด้วยอ่ะ
เออ ฮะอะไรนะ
เครื่องอุ่นเครื่อง
อุ่นเครื่องอ๋ออ๋ออ๋อ เอาละครับโอ้โหตอนนี้ อาจารย์ศักดิ์ชัย <laughs> อันนี้ลำนี้บังคับ
กลับมาเรื่องกลับมากลับมา
ลำนี้บังคับสองคนนะครับ ครับ aileron หนึ่งคนกับ up down elevator อีกหนึ่งคน นี่ครับ
อ่ะล้อกดหน่อยเด้อ
เอ่อโอเค
โอเคไป เฮ้ เอ้
โอ้ โอ้ หมอเฮ้ย
อ่านี่มือสมัครเล่นอย่ามันเลี้ยวจึงเลี้ยวลึกเนี่ยนะ
โอ้อันนี้เติมน้ำมันเนี่ยนะ
อันอีสาว
ไอโออีสาวโอ้
ครับ อีสาว มาใส่เอาตัวรูปนะครับ
ผมมาใส่เอาตะลุกเนาะ
เน้นเน้นความประหยัดครับ
โอ้เน้นความประหยัดอันนี้ลำนี่
โอเคครับ
เอา
โอเคก็เลี้ยวลึกได้เลยอ่ะเจนมันอีสาวอะค้รับ
โอ ถ้าถ้าเก้าห้าเรามันเลี้ยวลึกกว่าได้เนาะ
ก็ห้ามได้ครับมันแหงเกิน
อ๋อมันจะแน่ต้นไม้เนาะ
ครับในต้นไม้วะงัวป่ะครับ
อ๋อ
โอ้หัวหัวไข่นักๆหน่อยๆอ่ะต้องพิมพ์หน่อยแล้วเฮ้ย
โอ้
โอ้ได้ละได้ละ
โอ้โหมันสวดได้อะมันมาตันอ่ะมันโวยล้ำหรอ
เดี๋ยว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 โกงมาเฮ้ยวะอ่ะโกงละโกงละอ่ะโกงละโกงละอ่า
อ๋อเดี๋ยวโกมาเหอะโกมาเหอะ
เดี๋ยวสโลพาดเนอะสโลพาดนะ
โอ
นี่อี้ซาวแล้วน้ำมันนะ
มาแล้วเนอะ
โอเคฮะโอเค
โอ้ โอ้ยมันแนบแนบแนบว่ะฮะ
อันเขาเขาประหยัด
โอ้
ค่าเครื่องนะใช้อีซาวพอละ
แล้ว โอ้
ถ้าเก้าห้าเก้าหนึ่งเครื่องมันแหง
ท่อ
สำหรับมือใหม่นี่ปีใจเนอะใช้อีซาวอย่างเดียว
อ๋อดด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 ด
ใช้อีซาวอย่างเดียวครับไม่ต้องใส่ออโต้ลูปเลยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาร้องมาร้องผมอะ
โอ้ แล้ว โอ้บลงเนาะโอ้ระดับระดับเซียนเนาะ
มาร้อง เออเสียนะครับ
แล้วถ้าอีน้องเราต้องใจอย่างอีน้องอ่ะ
ฮะใจดูเล็ก อ๋อเปียวลงคลิปเนอะเปียวลงคลิปเนอะโดนนะ
โอ้ เล่นเสียวเฮ้ยเล่นเสียวเฮ้ยโอ้
โอ้
โอ้ได้นะ
โอ้
โอ
เลี้ยวลึก้นะหาหาหา
บินไกลๆบินไกลๆ
ถ้าใจอีซาวเขาเลี้ยวลึกได้
โอ้
อ่ะเบนซินเก้าหนึ่งเก้าห้าได้เนอะเลี้ยวลึกๆนี่มันแหงเกินนะสตอนอย่างเดียวนะ
ดูต่างบินไกลเนาะ
พาดโลพาด
ใหญ่ๆนะ
จ้า
อื
อยากกันเน็ต
ม
อ๋อหันหลังก็ก็ หันก็ก็ตัวมือได้นะตัว้มือเขาได้เขาได้ตัวมือได้
โอ โอ้เน็ตเฮ้ยเน็ตเฮ้ย
หันก็ตัวมือนะหันก็
โอ้ท่อ
โอ้
มันบินออโต้อะ
อ๋อ
โอ้ใจหมดเนี่ยน่ะ
ออโต้ฟรีหรอ
<laughs>
อ่ะเนาะลงแล้วนะ
อันนี้จะลงแล้วเนาะ
อ่ะลงละลงละ
โอ้อันนี้จะลงแล้ว
เออ
ลมแหงไว้หน่อยเลยนะ
เออ โอ้
โอ้
ก้อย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  ก้อยก้อย
ดิบดิบ
โอ้เน็ตไก่เอี้ย
โอเคก็โอเคก็ตัวนะ
โอเคโอเคฮะ
ตัวนะ โอ้ตัวนะตัวนะ
เอาเปรี้ยวเลย
โอ้อันนี้น้ำมันอย่างครับนี่
อันนี้ อี แปดห้าแล้วครับที่สาว
อ๋อ อีแปดห้าโอเคโอ้นี่
ครับผม
อี แปดห้าเนาะโอ้โห
ครับผม
โห
ครับ
เอา
เอาละครับ
เอาแล้วจัดการเลยจัดการเลย โอ้ ปวดท้อปวดท้อ
โอ้ครับ
ท้อ ไอ้แจ็ค เอาขึ้นเลยก็ได้แล้วเนี่ยขึ้นทางฟังพี่ ได้อยู่กะ เอาละครับโอ้โห ตอนนี้ช่างแจ็คครับ โอ้ตอนนี้ครับช่างแจ็คตั้งลำสุดรันเวย์ครับตอนนี้
ได้แก้ขึ้นเลย
พุ่น ไปสุดๆเลย นี่ครับโอ้โห นี่ช่างศักดิ์ไซ โอ้ครับ วางเลยไอ้ เอา เนาะ โอ้ไปแล้วครับ
โอ้ขนาดล้อเบี้ยกันไงไปอยู่
อืม โอเค โอ้สุดยอดครับผม ขนาดพิการไม่ได้พึงพิการครับโอ้ ยังบินได้ครับ หัวใจนะบินไม่พิการ โอ้ตอนนี้ครับ
โอ้ลมแม่เพื่อน
ลมแรงไปหน่อย โอ้นี่เบนซินยี่สิบหกซีซีของช่างแจ็ค สารพีครับ
แกจะซื้อบนแม่ครับ
โอ้
ซื้อบนแม่ครับผม
โอ้โห รอบนี้แกบินเดินทางไกล
เลี้ยว rudder ไม่ค่อยไปเลยครับ
ฮะ
อาจารย์
อะไรนะครับ
ไม่เลี้ยว rudder ลำใหญ่ไม่ค่อยไปเลยครับ
โอ้มันลมครับลมมันตีมันตีข้างครับ ปกติครับลมมันตีข้าง
เลี้ยว aileron อย่างเดียวแล้วครับ
ฮะ
เลี้ยว aileron ถึงจะไปครับ
โอ้โอ้แน่นอนครับลมมันตีข้างครับผม นี่ครับ อืมอันนี้มีเน็บเน็บครับแบนแบนแบนครับ โอ้โห นี่ครับ ครับโอ้โหดูกันใกล้ๆเลยครับ
เบี้ยวมันจะลงด้วยวะ
นี่ครับ
นี่มันจะลงเลยนะ
อืมก็เอียกอ่ะ
มันลมแห้งเลย
โอ้อันนี้ลองบินผ่านหน้าครับอันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรนะที่ว่าบินผ่านหน้า
slow pass
เออ low pass low pass
โลโซ pass ครับ
อ่า slow so pass อ่ะ นี่ครับ
อันนี้เหมือนล้อมันแบบทำกันเลยนะ
อืมนี่ครับ เอาลองใหม่ครับ low pass ใหม่ครับ สักสิบรอบครับเอาจนกว่าแบตจะหม้ดครับ
โอ มัน มันนั่นมากเลยครับ
อืมโอ้นี่ครับเออแบบนี้เลยครับแบบนี้ระยะประมาณนี้พอนะครับ นี่ครับบินผ่านหน้าแบบนิ่งๆอันนี้ยัง up ขึ้นไปอยู่ครับยังกลัวอยู่ครับ
ใช่แล้วครับ
อ่านี่ยังเดียมเดียมครับเขาเรียกว่าเดียมครับอันนี้เดียม นี่ครับอันนี้คือการ อ่า low pass ให้ชำนาญนะครับก่อนที่จะ landing นะครับเข้าสู่ landing ตอนนี้นะครับ การฝึกฝนไปตามขั้นตอนนะครับ นี่ครับอ่าจนกว่าจะ ใจจะนิ่งก็ถึงจะลงได้นะครับไม่ต้องครับไปต่อได้ครับ แล้วทำไมถึงลงแบบนั้นครับ
อัน ผมผมลงด่วนๆ
ยังไม่ถึงขั้นตอน landing ก็ก็ landing เลยครับโอ้ตอนนี้
จะขึ้นต่อได้แล้วมันบังแก้กันบังจะ
อ๋อ
เสียว ถ้าผมจะลงนะแต่ผมอัพมากผมว่า
โอ้ เดี๋ยวมาดูครับ ช่างแจ็คครับ เดี๋ยวดู ลีลาท่วงท่าการลงนะครับ ตอนนี้ยังใช่ไหมครับ
อย่างล้อมันเบี้ยวนะมันลงไปได้เนี่ยผมว่า
อ๋อ
ผมว่าโค้งหักเนี่ยลงอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าลงเบาๆลงแบบ ได้แน่นอนครับ นี่ครับโอ้เครื่องยนต์แรงดีเหลือเกินครับดึงหัวขึ้นครับ แน่นอนจริงๆครับ
ลมมาอ่ะ
ยี่สิบหกซีซีปีกเท่าไหร่นะครับ
ปีสองเมตรครับ
ตัวนี้ปีกสองเมตรครับผม
ซื้อคุณแม่ครับ
โอ้ซื้อปูจาภาษาเมืองก็คือปูจาครับ นี่ครับ นี่ครับ ในสนามร่มฉัตร RC ครับตอนนี้ครับโอ้โหคนเยอะครับผม นี่ครับโอ้ สามสามหนอ <laughs> นี่แต่สามคนนี่แหละครับ ครับ ช่วงนี้โควิดครับ ก็ ห่างๆนี่ครับ เดี๋ยวช่างแจ๊คจะเอาลงก็บอกนะครับผม
ยังครับผม
อ่าเดี๋ยว stop ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวแฟนๆจะดูครับ แฟน เอฟ ของ ช่างแจ๊คครับ นี่ครับติดตามนะครับช่างแจ็คได้ที่ YouTube นะครับ
แจ็คแบ็คโฮครับผม
อ่าโอเค แจ็คเบนซิน
เอาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อ่ะอ๋อจะลงแล้วช่างแจ็คจะลงแล้วครับอ่าเดี๋ยวมาดูครับ มาดูการลงครับ อันนี้ยังไม่ลงใช่ไหมครับโลพาร์ทอยู่ใช่ไหมครับ หรือถ้าจับจังหวะก็ลงใช่ไหมครับ ทำไมมันเดียมๆน่ากลัวจังเลย
ลมอ่ะ
มันลมครับลมครับ เอาละครับ ตอนนี้มาลุ้นครับ มาลุ้นครับลุ้น มาลุ้นครับ นี่ครับ ทำไมเครื่องยนต์แรงจังเลย โอ้ตัดเครื่องยนต์ใกล้จริงๆต้องแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลยครับช่างแจ็ค
สวยงาม
ฝาเปิดแต่คนดีได้แต่แกนะ
ผมดีดออกแล้วครับ
ก็ว่า โอ้ผ่านครับผม
ล้อมันหักเอ้ยไปไปเลยอ่ะ